โลตัวอะไรมา ขูดถุง นี่ถุงเปลี่ยนถุงไหมนะใส่ถ่าน อืม มาขูดถุงเฉย แล้วเปลือกไข่ตากไว้นาน ตัวอะไรวะ โน่น เปลือกไข่ มันต้องมีตัวอะไรแน่ๆ หนูก็ไม่เคยเห็นนะ มีแต่นกกับกระต่าย หรือจะเป็นกระรอก กระรอกไม่น่าจะกล้ามา ตัวเลยวะอืม เปลือกไข่ตากไว้ ว่าได้ใส่ โรย งงแล้วนี่ เจาะทุ่งเชย นี่ลอยควนนี่ลอยควนแล้วกัดว่ะ อากาศหนาวลงทุกวันโต ช่วงบ่ายแดด เริ่มเหลือง